สวัสดีจ้า มื้อนี้ส้มตำข้าวเหนียวแดงพี่น้อง ส้มตำปลาทูทอด เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย จึ้งข้าวเหนียวคักๆ เบิ่งนี่ ปลาทูหน้างอคอหักไม่กรอง น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย พากไปนำ น้ำลายออกไปนำล่ะ ข้าวเหนียวส้มตำปลาทูทอด ข้าวแดงแกงร้อน แซ่บๆ นำกันเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หาหมู่กินอยู่นี่ บ่มีหมู่กิน ปลาทูทอดเฮา เหลืองๆ กินกับส้มตำ มันขาดบ่ได้ดอกส้มตำเนาะ มีตอนนำเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อ ตอนปลาร้า ใส่เป็นตอนเลย สีกคักๆ เบิ่งโลดเนาะ กับข้าวเหนียวแดงเฮา โอ้ย น้ำลายสอออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย พากไปนำ กลืนน้ำลายไปนำ สิกินโซ่ก็อยากอายหมู่ ย้านหมู่อยากนำนั่นล่ะ สิละ เห็นหมู่กินก็เป็นตาแซ่บ ไปบ้านใดมีส้มตำบ้านนั้น โอ้ย อ่อนซ้อนน้ำลายออกนำปานนั้น โซ่คือกันนะ โซ่ส้มตำเฮาเนาะ ส้มตำข้าวเหนียวแดง ไปพี่น้องเอ้ย คักบ่บัดนี้ มีกระเช้าดอกไม้น้อยๆ สวยๆ ไปพี่น้องเอ้ย ดอกแก้ว กับดอกเงินดอกทอง เขาเอิ้นดอกเงินกับดอกทองมันผสมกันเห็นบ่ เหลืองๆ น่ะ มันสิเป็นจั่งซั้น ซื้อต้นละ 50 บาทพี่น้อง เอามาปลูก ใบมันสิ ใส่ เบิ่งใกล้ๆ ใบมันสิออกเขียวกับเหลือง เขียวกับเหลืองผสมกัน ตัวนี้สีเขียว ตัวนี้สีเหลือง งามงามเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้แมวก็มาขึ้นหัก หักเป๊ะลง มุ่นอุ้ยปุ้ยเบิด แมวน้อย เอามาตั้งคู่กับดอกแก้ว ดอกเงินดอกทองเขาเรียก สลับสีเขียวกับเหลือง เหลืองไปเบิดอันสู่ใบ ใบเขียวก็เขียว ใบเหลืองก็เหลืองเลยพี่น้อง สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย